สวัสดีจ้า พี่อังคนบ้านๆจ้า วันนี้จะชวนมาเก็บเม็ดผักหวานจ้า เม็ดผักหวานออกเต็มเลย เก็บเม็ดผักหวานเพื่อที่จะเอาไปเพาะนะจ๊ะ คือถ้ามันยังอ่อนอยู่เนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปนึ่งไปกินกับน้ำพริกหรือว่าแกงได้นะทำกับข้าวได้ แต่อันนี้มันแก่แล้วเราเอาไว้แก่เพื่อที่ว่าเราจะเพาะนะจ๊ะ เอาเมล็ดข้างในมันไปเพาะนะจ๊ะนี่จ้า เต็มต้นเลย อันนี้ต้นเดียวนะจ๊ะ แต่บ้านพี่อังนี้ปลูกหลายต้น 40-50 ต้นนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวรบกวนคนสวนเก็บเม็ดผักหวานเลยจ้า เดี๋ยวเราจะไปเพาะกันนะจ๊ะ เป็นพวงๆเลย คล้ายๆมะไฟเนาะ แต่มะไฟมันจะเป็นพวงมากกว่านี้ เป็นพวงทางยาวเนาะจ้ะให้คนสวนเก็บ เก็บใส่ถังนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเพาะค่ะ ดูยังไงว่ามันแก่แล้วอะคะ
ก็สีมันเหลืองจัดเลยครับ
การเอาไปเพาะนะคะ ถ้าเราได้เมล็ดแล้ว เราจะไปเอาเปลือกออกนะจ๊ะ เอาเม็ดในแล้วก็ไปผึ่งลมจนแห้งนะจ๊ะ ไม่ให้เกิน1 ปีนะ การที่จะเอามาเพาะใส่ถุง ก็อย่าเอาเม็ดผักหวานที่เกิน1 ปีนะจ๊ะ หรือว่าที่รากงอกมันจะไม่ขึ้นนะจ๊ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราเก็บเสร็จแล้วเราก็จะไปดูวิธีขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ กับพี่อังคนบ้านป่าจ้า ขอบคุณคนสวนด้วยจ้าต้นนี้กี่ปีคะคนสวน
ประมาณ8 ปีครับ
ต้นนี้ก็จะประมาณ8 ปีนะจ๊ะ
สูงประมาณ6 เมตร 7 เมตรแล้วครับ
ตอนนี้สูงประมาณ7 เมตรแล้ว เกือบทุกต้นนะคะ ถ้าไม่ตัดทอนลงมาก็จะสูงประมาณ 7-8 เมตรแล้วนะคะ เก็บลูกแล้วก็ว่าจะตัดทอนลงมาให้มันต่ำลงนะจ๊ะนี่จ้ะ เมื่อเราเก็บมาแล้วนะจ๊ะ ลูกของเม็ดผักหวานป่านะจ๊ะ ผักหวานป่าก็จะผักหวานบ้านก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะเขาจะเอามาผัดน้ำมันหอยแต่มันจะไม่เหมือนกันเลย นี่นะจ๊ะ ลูกมันสังเกตดูเนาะ จะเท่าๆกันพี่อังก็เพิ่งสังเกตนะคะ ลูกนี่จะเท่าๆกันเลย <laughs> เท่ากันมากอะ่ะ ก้านก็จะเป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะคะ เขียวตลอดเลยปกติถ้าเป็นผลไม้อื่นก็จะเป็นสีน้ำตาลเนาะอันนี้เขียวนะคะ เสร็จแล้วพี่อังก็จะเอามาบี้ๆนะคะ บี้ๆเอาเปลือกออกนะจ๊ะ นี่อย่างนี้เลย ผักหวานที่จะไปเพาะนะจ๊ะจะต้องไม่เกิน1ปีนะหมายถึงเรา เอาไว้ไม่เกิน1ปีถ้าเกิน1ปีแล้วก็คงต้องเปลี่ยน ไม่เอาไปปลูกนะจ๊ะมันจะไม่ขึ้นไม่ดีนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเอาสัก20เม็ด นี่จ้ะ อันนี้มันแก่แล้วนะคะเพราะว่าเหลืองจัดเลยถ้าเหลืองจัดมากๆเหลืองทั้งลูกนี่ก็แสดงว่าแก่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ายังมีเขียวปะปายอย่างนี้คือยังไม่แก่นะจ๊ะ เอาเลือกที่มันแก่จริงๆนะ จัดๆเลย บี้เอาเปลือกออก นี่นะบี้เอาเปลือกออกอย่างนี้เลยค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ บางคนเขาก็เอาไปขัดกับทรายนะคะเพื่อให้เยื่อมันออกแต่พี่อังคงจะไม่ขัดนะคะ จะใช้อันนี้นะคะ นิดนึง เอาออกให้มากที่สุดค่ะ เอาออกเลยนะคะ เอาออกให้มากที่สุด เยื่อที่มันเป็นนุ่มๆขนๆนะคะ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะขอเอาออกให้หมดเลยนะคะ ถ้าเอาออกไม่หมดมันจะเป็นเชื้อรานะจ๊ะ ถ้ารากออกมาแล้วเวลาเราจะก่อนไปปลูกนะคะเราต้องไปแช่น้ำสักหน่อยหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งเพราะว่าเพื่อความชื้นของเขาจะได้ไม่ขาดตอนนะจ๊ะช่วงที่เรา จะเอาไปลงดินหรือว่าเอาไปเพาะปลูกนะจ๊ะ ถ้าปลูกลงพื้นน่ะต้องเตรียมฟางไว้ด้วยนะจ๊ะ พื้นดินนะคะหมายถึงพื้นดินเราต้องเตรียมฟางไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะคุมเขาแต่ไม่ต้องคุมหนา นี่นะจ๊ะอย่างนี้นะจ๊ะ ได้อย่างนี้ คือพี่อังจะเอาออกให้หมดเลยนะหมายถึง เนื้อเยื่อเขานะคะ นี่ ถ้าทำอย่างนี้พี่อังว่ามันง่ายนะคะเพราะเม็ดมันแข็งอยู่แล้ว ทำง่ายกว่าวิธี อื่นนิดนึงแล้วแต่คนสะดวกเนาะอันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะพี่อังก็จะถูๆอย่างนี้เห็นไหมคะออกง่ายมากเลยค่ะ ออกง่ายดีนะ ถูถูถู ผักหวานนี่มีประโยชน์เยอะมากๆนะคะ เยอะมากเสริมกระดูกด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาล้างแล้วก็ทำวิธีการ ผึ่งนะคะแล้วขั้นตอนต่อไป เราก็จะมาเพาะนะจ๊ะ คือเราจะผึ่งไว้1คืนนะคะ1คืนและการเพาะเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ15วันอันนั้นขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะ ตอนนี้ก็คือคัดเมล็ดมานะคะที่มันแก่นะคะ เนี่ยพี่อังก็จะบี้ๆอย่างนี้นะคะ บี้ๆถูๆมันออกง่ายค่ะแล้วก็ออกเอี่ยมด้วยนะจ๊ะ เม็ดก็ไม่สึกหรออะไร นี่นะคะ อย่างนี้เลย อีกสัก2ลูกนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อังก็จะแกะหมดนี้นะจ๊ะ เพราะ ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาได้นะจ๊ะ นี่ ของพี่อังนี่มันต้นมันประมาณ 7-8 ปีเนาะ มันก็สูงประมาณ เมตร 8 เมตร แต่ว่าต้นอื่นๆนี้ก็คือทอนลงมาตลอดนะคะ เพราะว่ามันเก็บง่ายนะคะ อยู่ประมาณสักเกือบ50ต้น รอบบ้านเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้มันหากินค่อนข้างยากเนาะ เขาต้องไปเผาเพื่อให้มันโป่งยงโป่งยอดอะไรต่ออะไรนะคะ ในป่า เดี๋ยวนี้มีเต็มไปหมดแล้วค่ะ บ้านไหนก็ปลูก ทางเหนือนะคะ บ้านไหนก็ปลูก โอ้ย แมลง แมลง นี่จ้ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ เดี๋ยวพี่อังก็จะนั่ง ปอกไปเรื่อยๆนี่นะคะ ถ้ายังเห็นมันเป็นเยื่อๆอยู่เราก็ต้องเอาออกให้หมดนะจ๊ะ เอาออกให้หมด เพื่อ จะได้ไม่เป็นเชื้อรานะจ๊ะ แล้วก็ล้างๆ เดี๋ยวพี่อังก็จะนั่งทำไปจนหมดนะคะ คือล้างแล้วก็ผึ่งไว้ในตะกร้าอย่างนี้นะจ๊ะ ผึ่งไว้อย่างนี้ 1 คืนค่ะ 1 คืนเขาก็แห้งแล้ว เมื่อผึ่งไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะจ๊ะ กับพี่อังคนบ้านป่าจ้า